มา อี พี สองกันแล้วนะคะอี
โอ้ยรู้สึกหนาวจังเลย
พี แรกเมื่อกี้
โอ้ยมันอยู่ไกลๆมันตัดขนเลย
พี่อัดได้แค่สี่นาทีนะทุกคน
ตอนนี้ไอ้พลายน้ำมันกำลังจะสู้ท้อง
ก็ต้องขอโทษด้วยมาเริ่มกันต่อ
พลายน้ำมันจะมากินแกะเรา
เริ่มแรกเราก็จะ
แกะขนฟูแล้ว
ทำเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะวาดไปส่วนลำตัวเราก็จะ
ไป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  ขอขอขอ โยนเข้าไป
ต้องวาดเป็นลำตัว
นี่คืออาวุธไดโนเสาร์ที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่พวกเราเคยมีอาวุธมา
นี่ก็จะเป็นลำตัวนะคะทุกคน
ดีกว่าอาวุธเพชรอาวุธอะไรอย่างนี้อีกนะตีทีเดียวก็ตกอย่าทำแกะเปลือยฉันนะขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกมันปลาหมึกยักษ์มันโดนจระเข้สวบ
อะไรเนี่ย
เอาจริงนะดูอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนแกะนะ
แล้วเราล่ะ
กังกับเหมือน
เฮ้ยเราต้องสู้มันดิ
พี่โม่นายช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหม
ช่วยทำตัวมีประโยชน์หน่อย นอกจากเอ่อไปล่าจระเข้แล้วอ่ะ
นายลงนายลงไปล่าหมึกให้หน่อยดิฉันอยากได้หมึกสีดำของมันอะ
อ๋อจุ๊บแจงฉันเห็นแล้วมันลอยแล้วล่องอยู่ทำไมต้องการปลาหมึกอ่ะจะเอามาทำอะไรเหรอจุ๊บแจง
ฉันจะทำทีวีข้างบนอะ
นี่นะคะก็จะวาดเป็นส่วนประมาณนี้เนาะ
ไม่มีเลย
จุ๊บแจงแห้วแล้วล่ะไม่มีปลาหมึกเลยลองออกไปไกลๆกว่านี้หน่อยไหมอ่ะ
ฉันอยากได้อีก
ต้องไปไกลๆอ่ะ
ตรงโซนนั้นอุ้ยโซนนั้นมีเห็ดให้พี่โม่เก็บกลับไปดีกว่าโอ้โห
พี่ว่า
นี่มันแหล่งแมลงยักษ์
สีเพี้ยนอ่ะทุกคน
มีใครเคยเห็นแมลงปอยักษ์หรือยังจ๊ะ
งั้นเดี๋ยว พี่จะเปลี่ยนให้เป็นได้เป็นแบบ
แถวบ้านเรามีรังมันอยู่นะโอ้
นี้ก็แล้วกันนะอ่ะถ้ายัง
โหสงสัยมันจะหาน้ำหวาน
พอ
ไอ้ป้า
อย่าไป
กินแล้วล่ะ
เอาดอกไม้เดี๋ยวฉันเอาขึ้นไปใส่ให้แล้วนะข้างบนนะ
สนใจตรงนี้ เห็นแค่ตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วเออไม่พอค่ะ
โอเคจ้ะเจ๊แป้งหนูเอากล่องรูปใส่ไว้ในเอ่อในกล่องให้นะโอเค
พี่ขี้เกียจวาดต่อแล้ว
thank you ฉันเจอดอกไม้แปลกๆอ่ะคิดว่าจะเอาดอกกุหลาบไปปลูกด้วย
จะเป็นส่วนกระโปรงนะคะกระโปรง
ฉันเอามาแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้มีครอบครัวเต่าเต่าสามสี
กระโปรงก็จะประมาณนี้เนาะกระโปรงเบี้ยว
โอ้เต่าสามสี
ฉันให้ไปหาปลาหมึก
อ่ะทุกคนไม่เป็นไร
หาเต่า
ยังไม่เจออ่ะ
ก็ปลาหมึกมันไม่มีอ่ะ มันมีแต่ดอกไม้อ่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นส่วนขา
โอ้โห นี่ฉันไม่อยากจะคิดเลยนะเนี่ยว่าบ้านเราจะสวยงามขนาดนี้ติดแค่ว่าต้นไม้เนี่ยเริ่มเฉาแล้วอ่ะดี
อ่ะทุกคนวาดเสร็จแล้ววาดตามพี่ได้สุดเหลือนะคะ
มันไม่มีต้น
นั้นนั้นเดี๋ยวเราจะ
ใบมันก็เลยเฉาอะปาง
มาเริ่มลงสี
ใช่
ไหนอ่ะ
ให้มันดูได้นิดนึงนะ
ที่มันดูข้างหน้าดิ
นี่ก็คือสูตรสีของพวกเรานะ
เฉามาก มันก็มันมันเป็นสีของมันส้มมากอ่ะแต่ก็ช่างเถอะนี่เธอฉันได้นี่มาด้วยนะเป็นดอกกุหลาบสวยงามอ่ะนี่เอาไป
มา เฮ้ยสวยจัง
ไหนอุ้ย
ปลูกให้หน่อยดิพี่กี
นี่ค่ะจะเป็นสีนะที่เราจะใช้ก็จะเป็นเนื้อ
อุ้ยมาดูลูกของเรา
สามศูนย์สี่นะคะ
โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก เราสามารถให้อาหารมันได้ด้วยใช่ไหม
หญ้ามัน
เนื้อสามศูนย์สี่
ได้สิ
ถ้าอาจจะออกประมาณนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าสีมันเข้าเนาะ
อร่อยนะจ๊ะ โอ้ไก่นี่มันติดปากจริงๆ ติดปากอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเหนียวน่ะเอาไป
มีกระดูกก็เปล่า
กระตัวอุ้ยดูนี่น่ารักอ่ะ
อ้าปากมันดิ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมตัดขนแกะด้วยนะจ๊ะ
อ๋อผมสั่งให้มันผมสั่งให้น้องเขานั่งอยู่
โอ้ เราสามารถออกคำสั่งได้ด้วย
ใช่คลิกขวาให้น้องแล้วน้องยืนขึ้นเห็นไหมมาแล้วเดินเข้ามาหาเลย
อ๋อ นี่ไง พอมันยืนแล้วมันก็กินข้าวมันคล้ายๆหมา เลยนะเนี่ย
สั่งให้มันตีลังกาได้ไหมตีลังกา
และนี่ก็คือบ้านแสนสุขของพวกเรานะ โอเค ต่อไปเราจะเริ่มการทำฟาร์ม เราจะล้อมรั้วข้างๆตรงนี้นะคะผมเพื่อเป็นฟาร์มของ raptor ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางแผนเพื่อไปจับไอ้เจ้าคอยาวนั้นด้วย ซึ่งคอยาวเนี่ย ถ้าเราอยากจับนะ เราจะต้องใช้เถาวัลย์นะ ฉันไม่รู้ว่า ถ้าเกิดว่าเราวาง trap แล้วมันจะจับได้เลยไหมเอ
ใหญ่มากเลยนะ
อ พี่ไม้พี่โมพี่กิตมากับฉันหน่อย
ถ้าหน้าหนอกเหลืองๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่
ไม่ชอบ ฉันมีเถาวัลย์นะเถาวัลย์
มันคือสีเนื้อออกเหลืองเนาะ
ฉันวางมันตรงนี้ปั๊บ
แบบผิวแทนแทนอ่ะทุกคนผิวสีแทนอ่ะ
จากนั้นเราก็ ซอยจุ
ระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยตามมาตามมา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 เหยียบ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 
โอ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้วตีตีตี
อุ้ยโอ้โหมันไม่ตาย โอ้ยมันไม่ตายโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อน
ตีดิตีดิตีมันงง
มันไม่เป็นไรตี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 ไปก่อนตีไปก่อน
เหลืออีกเหลือเวลาอีกแค่
โอ้โหมันกระทืบแรงมันกระทืบแรง
สามสิบกว่านาทีสามสิบวินา
โคตรเจ็บเลยอ๋อ
กับดักพัง
ที
ดับพังแล้ว
เพราะเดี๋ยวมันจะครบแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องปิดคลิปก่อนนะ
ตีกับดักกลับมา โอเควางกับดักโย
ตาย
ใครตายไม่ใช่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ยังฉันอาจจะตาย
โอเคครับ วางไดโนเสาร์แล้วตีมันตีมันพี่
ไม่นะพี่ก็ต้องปิดไลฟ์แล้วเอ้ยพี่ก็ต้องปิดคลิปนี้แล้วนะทุก คนเพราะว่า มันใจนี่
ลาปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำในสองสัปดาห์ ปลดล็อกความอ่อนโยน
โอเคทุกคนเราติดตาม อี พี สามนะคะ